เรามาดูเกี่ยวกับคำศัพท์ธนาคารกันนะคะ ธนาคารภาษาพม่าพูดว่า ဘဏ်တိုက် ဘဏ်တိုက် นะคะ มาดูข้างล่างกัน ธนาคารออกเสียงว่า ဘဏ်တိုက် พนักงาน ဝန်ထမ်း ဝန်ထမ်း รปภ. လုံခြုံရေးသူ လုံခြုံရေးသူ บัตรคิว တန်းစီကတ် တန်းစီကတ် สมุดบัญชี ဘဏ်အကောင့် ဘဏ်အကောင့် เรียกว่าဘဏ်အကောင့်ก็ได้ หรือว่าဘဏ်စာအုပ်ก็ได้นะคะ เรียกได้สองคำเนาะ ต่อไปค่ะ บัตร ATM ATM ကတ် ATM ကတ် รหัสบัตร ကတ်နံပါတ် ကတ်နံပါတ် แอปธนาคาร แอปพลิเคชันဘဏ် แอปพลิเคชันဘဏ် ค่าธรรมเนียม အခကြေးငွေ ค่าธรรมเนียม အခကြေးငွေ ค่าบัตร ကတ်ခ ကတ်ခ ค่าเปิดบัญชี အကောင့်ဖွင့်ခ အကောင့်ဖွင့်ခ เงิน ပိုက်ဆံ ပိုက်ဆံ นะคะ จริงๆ คำว่าเงินนะคะ ในภาษาพม่าจะออกเสียงว่า ငွေ นะคะ คำว่า ပိုက်ဆံ ก็คือตังเนาะ แต่ว่าบริบทก็คือตังหรือเงินเนี่ยใช้ซื้อของได้เหมือนกันนะ เพราะนั้นบางคำเขาอาจจะใช้คำว่า ပိုက်ဆံ หรือบางครั้งเขาอาจจะใช้คำว่า ငွေ นะคะ ต่อไปค่ะ ฝากเงิน ငွေသွင်းတယ် ငွေသွင်းတယ် ถอนเงิน ငွေထုတ်တယ် ငွေထုတ်တယ် เปิดบัญชี အကောင့်ဖွင့်တယ် အကောင့်ဖွင့်တယ် ปิดบัญชี အကောင့်ပိတ်တယ် အကောင့်ပိတ်တယ် ปิดบัตร ကတ်ပိတ်တယ် ကတ်ပိတ်တယ် เงินสด ငွေသား ငွေသား เงินโอน လွှဲငွေ လွှဲငွေ ต่อไปหน้าที่ 120 ค่ะ โอนเงิน ပိုက်ဆံလွှဲတယ် ပိုက်ဆံလွှဲတယ် หมายเลขบัญชี အကောင့်နံပါတ် အကောင့်နံပါတ် แลกเงิน ငွေလဲတယ် ငွေလဲတယ် ดอกเบี้ย အတိုးငွေ အတိုးငွေ เงินกู้ ချေးငွေ ချေးငွေ หนี้สิน အကြွေး အကြွေး ชื่อบัญชี အကောင့်နာမည် အကောင့်နာမည် ตู้กดเงิน ပိုက်ဆံပုံး ပိုက်ဆံပုံး สมุดบัญชี ဘဏ်စာအုပ် ဘဏ်စာအုပ် บัตร ATM ATM ကတ် ATM ကတ် บัตรกดเงิน ပိုက်ဆံထုတ်ကတ် ပိုက်ဆံထုတ်ကတ် บัตรคิว โตกิง บัตรคิว โตกิง สลิปโอนเงิน ပိုက်ဆံလွှဲစလစ် สลิปโอนเงิน ပိုက်ဆံလွှဲစလစ်นะคะบัตรคิว เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วเนาะโตกิงกะก็ได้ หรือว่าโตกิงเฉยๆก็ได้เขาก็เข้าใจเนาะ